ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้ก็เรามาอัปเดตข่าวในรัฐกะเหรี่ยงบ้างนะครับวันที่21เดือนธันวาคมปี 2021 นะครับเมื่อว่าเสียงระเบิดดังขึ้นในพื้นที่ใกล้ๆกับแนวชายแดนนะครับเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงนะครับพี่น้องตอนนี้เสียงระเบิดก็ดับลงในช่วงเวลา 4-5 โมงเย็นนะครับในพื้นที่เมืองกอกะเล็กเสียงระเบิดเสียงปืนดับลงนะครับแต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาอย่างฝั่งไทย บางคนก็เริ่มจะเตรียมตัวกันกลับบ้านไปนะครับมีอยู่หลายสิบคนด้วยกันแต่ที่เหลือยังอยู่ในพื้นที่นะครับเกือบ 2,700 กว่าคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่ทหารไทยก็เริ่มลาดตระเวนหลายพื้นที่นะครับแนวชายแดนเพื่อป้องกันทหารที่ถืออาวุธเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับตรวจเข้มข้นหลายพื้นที่นะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ต่างๆนะครับทหารมินออนไลน์ที่ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ก็อาจจะไปตั้งดักใหม่นะครับจะเข้ามายึดในพื้นที่เมืองกอกะเล็กหรือเมืองต่างๆก็ยึดไม่ได้นะครับในเมืองหลายพื้นที่นะครับที่รัฐกะเหรี่ยงแต่ทหารมินออนไลน์ก็ทำไม่สำเร็จนะครับแล้วทิ้งอาวุธไว้ให้กับทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่ม PDF นะครับทิ้งอาวุธไว้จำนวนมากนะครับส่วนทหารมินออนไลน์ก็หลบหนีนะครับมีทหาร KNLA นะครับเอาอาวุธมาโชว์ยึดได้จำนวนมากนะครับมีระเบิดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่ทหารมินออนไลน์ชอบยิงปืนใหญ่เข้าใส่หมู่บ้านต่างๆนะครับมีทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนยึดอาวุธปืนทหารมินออนไลน์ไว้ได้จำนวนมากนะครับหลังจากทหารมินออนไลน์ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ก็ทิ้งอาวุธไว้จำนวนมากนะครับในโรงเรียนต่างๆที่ทหารมินออนไลน์มาพักอาศัยอยู่ทิ้งอาวุธปืนระเบิดอะไรต่างๆนะครับแล้วหลบหนีไปจำนวนมากนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับเสียงปืนเสียงระเบิดก็ดับลงเมื่อวานนะครับจนถึงป่านนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับแนวชายแดนของไทยแต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็ยังตั้งหลักอยู่แถวแม่น้ำเมยนะครับมีอยู่ฝั่งนู่นนะครับแต่ยังไม่ได้ข้ามมาฝั่งไทยนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็พร้อมทันทีนะครับเวลามีการต่อสู้พร้อมที่จะหนีเข้ามาอย่างฝั่งไทยทันทีนะครับแถวแม่น้ำเมยก็มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่จำนวนมากนะครับแต่เมื่อเช้านี้โฆษก KNU หรือทหารกะเหรี่ยงนะครับออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าให้ทหารมินออนไลน์ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะครับที่ผ่านมาก็เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่แล้วมาสร้างความวุ่นวายให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหรือชาวบ้านต่างๆนะครับเวลาเข้ามาในพื้นที่ส่วนมากก็จะยิงปืนใหญ่เข้าถล่มหมู่บ้านต่างๆนะครับก็ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับในพื้นที่ต่างๆทหารกะเหรี่ยงหรือ KNU ร่วมกับกลุ่ม PDF จะไม่ยอมให้ทหารมินออนไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับโฆษกของ KNU ก็ได้ออกประกาศอย่าให้ทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินตามแนวชายแดนหรือรัฐกะเหรี่ยงต่างๆครับใกล้กับเมืองเมียวดีทหารมินออนไลน์อาจจะใช้เครื่องบินเข้าถล่มในพื้นที่ต่างๆนะครับโฆษก KNU ขอร้องให้ประเทศอื่นนะครับช่วยดูหรือช่วยห้ามทหารมินออนไลน์อย่าใช้เครื่องบินในพื้นที่ต่างๆนะครับกลัวพี่น้องชาวบ้านหรือพี่น้องประชาชนได้รับอันตรายนะครับที่ผ่านมาทหารมินออนไลน์ชอบแอบใช้เครื่องบินรบนะครับยิงเข้าถล่มหลายพื้นที่ที่ผ่านมาก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็เริ่มจะถอนกองกำลังอาจจะไปตั้งกองกำลังหรือตั้งหลักใหม่แล้วจะเข้ามาอีกทีหนึ่งแต่ทหารกะเหรี่ยงหรือ KNU หรือ KNLA ร่วมกับกลุ่ม PDF ก็เฝ้าตามเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารมินออนไลน์เข้ามาวุ่นวายในเขตคุ้มครองของ KNU นะครับในพื้นที่เมียวดีหรือในเมืองต่างๆยังมีกองกำลังจำนวนมากนะครับเพื่อขับไล่ทหารมินออนไลน์ให้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะครับ เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องในรัฐชานภาคเหนือหรือเมืองโกทหารมินออนไลน์ก็ยังเสริมกองกำลังเข้าไปอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองโกหรือเขตพงแสงนะครับทหารมินออนไลน์ก็มีหลายกองพันด้วยกันนะครับเข้าไปในพื้นที่กองพัน15หรือ59 79กองพัน113หรือกองพัน131อยู่ใต้บังคับบัญชากองพันที่77นะครับก็เป็นกองพันที่ใหญ่ทหารรวมๆเกือบ500นายนะครับเข้าไปในพื้นที่โกก้างแล้วไปยิงกระสุนใหญ่จำนวนมากนะครับเมื่อวานนี้หลายร้อยนัดด้วยกันนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ10กว่าครั้งนะครับตั้งแต่วันที่19ที่ผ่านมา ทหารมินออนไลน์ใช้รถถังหรือกระสุนใหญ่ยิงเกือบ 1,500 นัดนะครับเข้าในพื้นที่ก็ออกมาว่าทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินเข้าถล่มช่วยหลายพื้นที่นะครับแต่ทหารมินออนไลน์พ่ายแพ้ให้กับทหารโกก้างนะครับเมื่อวานนี้ทหารโกก้างยึดอาวุธอุปกรณ์ทหารมินออนไลน์ได้จำนวนมากนะครับทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเสียชีวิตเกือบ100นายนะครับบาดเจ็บอีกจำนวนมากมีทหารโกก้างหรือ MNDAA ยึดอุปกรณ์เสื้อผ้าหรือระเบิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับส่วนมากทหารมินออนไลน์ไปยึดฐานหรือไปยึดเมืองต่างๆก็จะพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่เห็นทหารมินออนไลน์ชนะสักที่หนึ่งนะครับมีแต่ใช้อาวุธหนักนะครับยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางนะครับส่วนมากก็จะแพ้ให้กับทหารโกก้างอยู่บ่อยครั้งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทหารมินออนไลน์อยู่แต่ในเมืองนะครับเวลามีการต่อสู้กันจริงๆแพ้ให้กับทหารที่อยู่ตามป่าตามเขาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เมื่อวานนี้ทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็ยึดอาวุธได้จำนวนมากนะครับเยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทหารมินอองไลน์ก็เสียชีวิตเยอะกว่าทุกครั้งนะครับ100 กว่านายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับมีคลิปวิดีโออยู่นะครับแต่ไม่สามารถเอาลงให้พี่น้องดูได้นะครับมีความรุนแรงเกินไปนะครับพี่น้องในพื้นที่เมืองโกก็ยังร้อนอยู่นะครับ เมื่อวานนี้รัฐกชินก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินอองไลน์ใช้เรือขนทหารเข้าไปในพื้นที่นะครับประมาณ70กว่านาย ทหารกชินหรือ KIA นะครับร่วมกับกลุ่ม PDF หรือกลุ่มปกป้องประชาชนดักซุ่มโจมตีเรือทหารมินอองไลน์นะครับไฟไหม้เกิดขึ้นทำให้ทหารมินอองไลน์เสียชีวิตไปหลายนายด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ในรัฐกชินทหารมินอองไลน์แอบใช้เรือขนอาวุธหรือขนทหารเข้าไปนะครับทหารกชินหรือ KIA ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชน ยึดเรือได้นะครับแต่ทหารที่เหลือก็หนีไปได้นะครับแล้วไปเหยียบใส่กับระเบิดทหารกชินที่ฝังดินไว้ในป่านะครับก็มีทหารมินอองไลน์เสียชีวิตไปอีก2คนนะครับในพื้นที่รัฐกชินยังมีทหารมินอองไลน์แอบเสริมกองกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ภาคสกายก็ยังมีความร้อนแรงอยู่นะครับทหารมินอองไลน์เข้าไปในพื้นที่แล้วเอาไฟไปจุดเผาค่ายของ PDF นะครับก็เป็นค่ายเก่าที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านสีสันหรือภาคสกายคาเลนี่นะครับในพื้นที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF มีอยู่2กลุ่มด้วยกันนะครับร่วมมือกันสู้รบกับทหารมินออนไลน์ที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับเข้ามาในพื้นที่ประมาณ50กว่านายนะครับแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นทำให้ทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไป2นายนะครับกลุ่ม PDF เสียชีวิตไป1นายนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 10 โมงเช้านะครับทหารมินออนไลน์คิดว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วเอาไฟจุดเผาไฟไหม้เกิดขึ้น2หลังด้วยกันครับในพื้นที่หมู่บ้านสีสันหรือภาคสกายนะครับก็มีทหารมินออนไลน์นะครับเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปกวาดล้างกลุ่มน้องๆเยาวชนในพื้นที่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่ตลอดเวลานะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF พร้อมที่จะสู้รบกับทหารมินออนไลน์ที่เข้ามาในพื้นที่อยู่นะครับเมื่อวานนี้ประมาณ50กว่านายนะครับเข้าไปแล้วเอาไฟจุดเผาหมู่บ้านแล้วค่ายของ PDF นะครับแต่ก็เป็นค่ายเก่านะครับที่กลุ่ม PDF มาฝึกอาวุธอะไรสำเร็จแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ